เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับกับราคาสุดคุ้ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคาจักรยานเลย ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลสบายไปได้ทั้งครอบครัวไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ห้องเครื่องเดิมสวยสะอาดครับคันหน้าบางๆรถพร้อมใช้ได้เลยนะครับเครื่องดีนะครับเกียร์ธรรมดาครับครบทุกเกียร์ สีสันก็ยังโอเคครับอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างแต่ก็ไม่น่าเกลียดครับยังเต็มล้อแม็กของ Toyota เบาะไม่ขาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า แอร์ไม่เย็นนะครับเจ้าของแจ้งตำหนิให้เราประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับแอร์ไม่เย็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง และยังสามารถต่อรองได้นิดหน่อยด้วยนะครับต่อรองได้นิดหน่อยด้วย ราคานี้คุ้มๆครับไปเก็บใช้งานไปปั้นขายก็ได้ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้รถอยู่นครศรีธรรมราช สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ